สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาคต่อของการทำตั่วกิมที่เป็นดาวแปดแฉกนะคะ ที่คราวที่แล้วเราใส่กระทงกัน วันนี้ทำสีเงิน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหรือยังจำไม่ได้ ใช้กระดาษ เอ เก้า ค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ทางด้านยาวพับครึ่ง แล้วก็กลับมาพับอีกประกบเข้ากัน อันนี้คือความยาวของด้านข้างนะคะ แล้วก็พับหัวแหลมท้ายแหลมตรงนี้เลย เราตัดกระดาษแข็งไว้หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ตีเส้นไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว ก็คือ สามส่วนสี่ นิ้วนะคะ แล้วพับหัวแหลมท้ายแหลมเสร็จแล้วเรากลับเอาด้านเรียบประกบเข้าหากันนะคะ กระดาษแข็งที่เราตีเส้นเอาไว้ตรงด้านข้างนี้ สามส่วนสี่ นิ้วนะคะ เพื่อเราจะให้พับด้านข้างเสมอกันทุกอัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปประกบกัน เพราะฉะนั้นกระดาษทุกแผ่นต้องเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ พับเข้าไปแล้วก็แบะออกมา พับกลับหน้ากลับหลังกันคนละครึ่งนะคะ ทำทั้งสองด้าน เราก็จะได้ทุกด้านที่พับเข้าไปเป็นขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะคะ สามส่วนสี่ นิ้ว แล้วก็แบ่งพับอย่างคนละครึ่งอย่างนี้นะคะ ทำเหมือนกันทุกแผ่นแล้วก็พับกลับด้านออกมาอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ดึงเขาออกมา ถ้าเราพับเยอะกว้าง เราก็จะได้ส่วนโค้งเยอะ ใครอยากทำที่ใหญ่ยาวกว่านี้ก็ใช้อีกด้านหนึ่งได้นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด แปด แผ่น เสร็จแล้วเราจะมาเก็บด้านข้างให้ติดกัน ก็พยายามเลือกด้านที่ความเป็นติ่งขาวให้เสมอกัน ด้านไม่เสมอกันเราเอามาแม็กนะคะ ก็ตรงริมนี่แม็กให้ใกล้ริมหน่อย แล้วก็ตรงกลางนี่แม็กเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งหมด แปด อันเลยนะคะไม่ต้องริมสุดมากก็ได้นะคะ ตรงปลายเอาแค่เว้นระยะไปประมาณสักครึ่งเซนก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำ แล้วก็คลิปเข้าไปเนี่ยประมาณสักครึ่งเซนก็ได้ค่ะ ครึ่งเซนก็นิดเดียวเองนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ให้เขาแน่น แต่ว่าตรงปลายนี้ ตรงกลางนี่ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทำจนครบ ทั้งแปดชิ้นนะคะ อันนี้อันสุดท้ายค่ะ อันที่แปด เขาก็จะมี แรงดันนิดนึงนะคะ พอเราซ้อนใกล้กัน อันนี้เรา ติดให้ครบรอบนะคะ อันปกติเราก็ไม่ค่อยได้ทำ แต่ว่าที่นี่ ก็ส่วนมากจะทำช่วงไหว้พระจันทร์ เราก็จะทำเป็นวงจักรบ้าง เป็นดาวบ้าง ทุกทีเราจะทำสิบสองอันทางด้านยาว เราก็จะใส่กระทง แต่อันนี้ทำทางด้านยาวมันจะกว้างเกินไป ก็เลยทำด้านขวางนะคะ อันนี้เราจะทำสองอันนะคะ เพราะตั้งใจจะเอามาประกบกันให้เป็นดาวนะคะ ก็ติด ดอกไม้แดงด้วยนะคะ ทั้งสองอันจะติดก่อนหรือติดหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกบางคนก็ เอ่อ ประกบดาวเสร็จแล้วค่อยมาติดก็ได้ค่ะ อันก็ทากาวตรงสันนี่นะคะ เพราะว่าส่วนที่จะติดถ้าดาวตรงสันก็จริง แต่ว่าเสร็จแล้วกาวก็จะไหลไปข้างๆ นิดนึง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะติดดาวแดงให้เป็นตามรอยหยักของสันเขานะคะ ก็จะทายากนิดนึง ถ้าใครไม่มีก็ใช้ อย่างอื่นได้นะคะ เป็นผลไม้ก็ได้ แต่ถ้ามีกระดาษแดงหรือกระดาษอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ถ้าสีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้ แล้วแต่กระดาษที่เรามีได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จับ จับให้เขาพับเป็นรอยพับนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเวลาเราหุบเข้ามาเขาจะได้เป็นร่องนิดนึง หุบเข้ามาอย่างนี้ก็คืออยากให้เขาสนิทนะเขานั้นนะคะ อยากให้เขาสนิทแนบสนิทกัน ทำเหมือนกันทั้งสองอันเลยนะคะ ติดดาวแดง พอเราได้สองอันแล้ว เดี๋ยวเรามา ติดตัวช่วยให้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาเราประกบติดกันเขาจะได้ไม่เลื่อนหลุดง่ายนะคะ ตัดกระดาษแข็งสี่เหลี่ยม มาสองอันค่ะ แล้วก็ทากาวเพื่อ ให้เขา อยู่ทรง แบนในระยะที่เรา กำหนดนะคะ ตัดกระดาษแข็ง ขนาดสี่เหลี่ยมพอประมาณเนาะ แล้วก็ ติดกาว อันนี้ตัด เจ็ดคูณเจ็ด เซนค่ะ แล้วก็เวลาวางเหลี่ยมวางให้เขาตรงนะคะ วางมุมทะแยงให้เขามุมทะแยง เพราะว่าเขาจะมีแปดเหลี่ยมก็วางให้ตรงกัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราประกบกันเราจะได้เอาเหลี่ยมตรงกันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนให้เขาอยู่ให้เขาติดนิดนึงนะคะ ให้เขาทรงตัวอยู่ติดนิดนึง อันนี้ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลานั้นเราจะให้เขาอยู่ คงสภาพไม่ ไม่หุบเข้าหุบออก แล้วก็ เซตตัวอยู่กับที่นะคะ ปะกาวเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเรามาทำ ขั้นตอนต่อไป ค่ะ พอเขาเซตตัวแล้วเราก็มาทากาวตรงนี้เลย ให้ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบเขาให้ติดกัน เพราะด้วยที่ว่าเวลาเราวางมุมไว้ แต่ละเหลี่ยมนั้นนะคะ ให้มันตรงกัน เวลาเราประกบก็จะตรงกันแบบนี้นะคะ ใช้สกอตเทปนะคะ ประกบ อันนี้ให้เสมอกัน แล้วก็ติดสกอตเทปเลย ติดไปในแนวตั้งก่อนนะคะ จะได้สนิททั้งสองด้าน แล้วก็บีบ พับ กลับมาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดด้านข้างยาวไปเลยค่ะ เวลาดึงนะคะ พยายามติดทีเดียวให้สนิทนะคะ ถ้าติดไม่สนิทไม่ต้องรื้อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสกอตเทปอ่ะจะดึง ความ เป็น กระดาษทอง ส่วนที่เป็นทอง ส่วนที่เป็นเงินนี้หลุดออกมาด้วย เราติดแค่พออยู่ค่ะ แต่ติดให้แนบสนิทไปเลย ทั้งส่วนที่เป็นช่วงสามเหลี่ยมนี่นะคะ และเสร็จด้านหนึ่งให้มาทำฝั่งตรงข้ามนะคะ จะได้ไม่เลื่อน เขาจะได้ไม่เลื่อนกัน พับแล้วก็กลับมาอย่างนี้นะคะ ทำด้านหนึ่งเสร็จก็ติดด้านข้าง ทำตรงกันข้ามไปตรงกันข้ามมานะคะ เขาจะได้ประกบกันได้พอดีแล้วก็ไม่เลื่อน บีบได้นะคะ เขาจะได้เป็นสันเป็นเรียวสวยอย่างนี้ นะคะ ติด ยาว พับด้านข้างไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็จะมีเหลือฝั่งนี้มา แล้วก็มาประกบฝั่งนี้ ก็ตรงปลายก็จะ แข็ง ขึ้นนิดนึง เพราะสกอตเทปช่วยนะคะ ค่ะ ทำแล้วทำให้ครบทั้ง แปด ด้าน เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็แกะมาเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงส่วนปลายที่เราจะร้อยเชือกอ่ะ ให้ติดสกอตเทปเพิ่มพล พันไปสักอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ แทงเชือกจากมุมตรงสัน ในส่วนที่เราจะเจาะตรงแนวสันเนี่ยก็จะเป็นช่องเล็กนิดเดียว เป็นสันเล็กนิดเดียว เวลาเราแทงเข็มเนี่ย จะเจาะยากเพราะเขามีเป็นพลาสติกนะคะ ให้ใช้เข็มเย็บผ้าเล็กๆ มีปลายเล็กๆอ่ะ มาแทงนำก่อนนะคะ แทงเป็น เป็นช่องนำก่อน เพราะว่าเข็มที่เราจะร้อยเชือกเนี่ย ต้องเชือกต้องใหญ่ ต้อง แข็งแรงนิดนึงนะคะ เพราะเขามีน้ำหนัก ถ้าเป็นเชือกที่เป็นโปร่งๆเนี่ยแนะนำให้ฟันให้เป็นเส้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็แทงให้ทะลุร้อยมาเนี่ย ความยาวตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็มัดให้เป็นปมให้เล็กที่สุด เพราะว่าต้องการให้ปมเล็กเส้นเล็กเมื่อเวลาไปแขวนเขาจะมี จะได้หมุนได้ ถ้าเราแขวนไม่ได้ทำปมใหญ่เขาจะแกว่งไม่ออกนะคะ พยายามทำปมให้เล็กไว้ จะได้แกว่งสวยค่ะ สวัสดีค่ะ